ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล นิบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเพื่อสังคมไทยในวันนี้ครับคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบกันดีนะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับจะเป็นการประชุมครั้งใหญ่นะครับ เอเปค หรือที่เรียกว่า Asia Pacific Economic Cooperation นะครับซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งเวทีการประชุมความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่มีความสำคัญระดับโลกอย่างมากนะครับคุณผู้ฟังเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับเกี่ยวกับที่มาที่ไปความสำคัญต่างๆแล้วก็ข้อดีต่างๆที่เราได้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้อีกด้วยนะครับและในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยซึ่งตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเอกพลและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับอย่างที่ทราบเป็นดีนะครับว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยครับประเทศไทยเราเองเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพนะครับในการประชุม เอเปค อยากให้อาจารย์พูดถึงที่มาที่ไปของ เอเปค ก่อนนะครับว่าหลายๆคนเองหรือว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านเองอ่ะอาจจะไม่รู้ว่า เอเปค เนี่ยคืออะไรครับอาจารย์
ครับก็ต้องบอกนะครับว่าที่มาที่ไปของ เอเปก เนี่ยเราคงจะต้องเริ่มเท้าความเลยว่า เอเปก เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ
ครับ
ก็คือเกิดขึ้นมาประมาณ สามสิบสาม ปี
อืม
ก็คือ เอเปก เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ
ครับ
ส่วนสำคัญมากๆเลยก็คือในสมัยนั้นเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆเนี่ยมันเริ่มมีการพูดคุยในเรื่องของเขตการค้าเสรีแล้ว แล้วเราก็มีกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งเราเป็นสมาชิกของอาเซียน ซึ่งตอนนี้อาเซียนก็พัฒนาออกมาเป็นนะครับ ก็คืออาเซียน Free Trade Agreement นะครับ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการร่วมมือของอาเซียนนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้คำว่า เอ อี ซี เราคงจะเห็นภาพนะครับ
ครับ
ก็คือ ASEAN Economic Cooperation แล้วก็มีทั้งมิติทางสังคม มิติทางด้านเศรษฐกิจ การลงทุนอะไรต่างๆมากมาย
ครับ
แล้วเราก็พัฒนาอาเซียนนะครับ มาเป็นอาเซียนบวกสาม ซึ่งก็คือรวมเอเชียตะวันออกก็คือจีน ญี่ปุ่นเกาหลีใต้
อืม
แล้วก็รวมอาเซียนบวกหก ซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ๆอาเซียนที่เข้มแข็งไม่ว่าจะเป็นอินเดียที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ รวมกับสามประเทศในเอเชียตะวันออกก็คือจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้
ครับ
เพราะนี่คือพัฒนาการของอาเซียน ซึ่งอาเซียนเริ่มต้นจาก สิบ ประเทศ และขยายเป็นอาเซียนบวกสาม และเป็นอาเซียนบวกหก และสุดท้ายก็รวมกันเป็นกลุ่มที่เรียกว่า อาเซบ นะครับ ซึ่งการประชุมของ อาเซบ เนี่ยก็เป็นการประชุมที่เอาอาเซียนหกประเทศเนี่ยมารวมกันเป็นกลุ่มการค้าเสรีมีข้อตกลงเฉพาะที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับสมาชิกในการลดต้นทุนหรือลดอุปสรรคทางการค้า ซึ่งขณะนี้เนี่ยอาเซบก็มีสิบห้าประเทศที่ร่วมมือกันดำเนินการอินเดียขอพักไว้ก่อนนะครับเพราะในขณะที่อาเซียนเนี่ยเขารวมกลุ่มกันแล้วก็พัฒนามาเป็นอาเซบหรืออาเซียนบวกหกในขณะที่อาเซียนรวมกลุ่มเนี่ยก็จะมีอีกสองประเทศสังเกตการเข้ามาซึ่งเขาก็จะเรียกกันเป็น nickname ว่าอาเซียนบวกแปดก็คือจะมีอีกสองประเทศที่เข้ามาก็คือรัสเซียกับสหรัฐ
อืมครับ
และสังเกตนะครับว่าการพัฒนาของความร่วมมือทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นการพัฒนาที่ขยายพื้นที่ต่อยอด
ครับ
หรือแม้กระทั่งเราจะได้ยินทางด้าน ยุโรปนะครับซึ่งเขารวมเป็น อี ยู ซึ่งข่าวข่าวล่าสุดของ อี ยู คือสหราชอาณาจักร ขอออกจาก อี ยู
อืมครับ
แต่พัฒนาการของ อี ยู เนี่ยเริ่มต้นด้วยการเป็นเขตการค้าเสรี แล้วก็กลับกลายเป็นสหภาพยุโรปคือทำทุกอย่างเหมือนกันหมดไม่ว่าเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมือง
อืม
เป็นเนื้อเดียว และก็กำหนดเงินตราสกุลเดียวก็เป็นเงินยูโร
ครับ
ซึ่งกับประเทศที่รวมกลุ่มกันใน อี ยู สหภาพยุโรปก็ขอใช้เงินสกุลเดียวกันที่เรียกว่า อี ยู นะครับโทษทียูโร
ครับ
ก็จะเรียกว่ายูโรโซน
ครับ
ผมเล่าที่มาที่ไปที่จะลากเข้ามาถึงกรณีของเอเปกก็คือ การรวมกลุ่มทางการค้าเสรีเนี่ยมีพัฒนาการมาอย่างยาวนานและก็ขยายขอบเขตพื้นที่ขยายขอบเขตในการร่วมกันทางเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
นะครับหรือทางประเด็นอื่นๆเพราะเอเปกเนี่ยมันก็เกิดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ ตอนแรกเนี่ยอาเซียนเนี่ยเด่นในภูมิภาคนี้นะครับเป็นแกนสำคัญและท้ายสุดก็ยังมีหลายๆประเทศในเอเชียตะวันออก ก็คือจีนนะครับญี่ปุ่นซึ่งก็มีความโดดเด่นนะ
อืม
และท้ายสุดเนี่ยทางด้านสหรัฐอเมริกาหรือทางแถบแปซิฟิกเนี่ย เขาก็โดดเด่นเขาก็อยากจะเชื่อมกับเอเชียก็เลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะเราเอาประเทศที่อยู่ริมฝั่งทะเลแปซิฟิก ร่วมกับประเทศในเอเชียที่อยู่ในริมฝั่งแปซิฟิกซึ่งก็คืออาเซียนและก็ญี่ปุ่นจีนไต้หวันฮ่องกงเนี่ย มารวมกันเป็นกลุ่มประเทศดีไหมหรือกลุ่มความร่วมมือดีไหมซึ่งเขาก็จะเรียกว่ากลุ่มยี่สิบเอ็ดเศรษฐกิจนะครับ
อาครับ
เหตุผลที่เรียกว่ายี่สิบเอ็ดเศรษฐกิจเนี่ยเพราะว่าจะมีสองเศรษฐกิจที่อยู่ในเอเปกแต่ไม่ใช่เป็นประเทศไต้หวัน แล้วก็ฮ่องกง
ครับ
นะครับเพราะเนี่ยทางเอเปกเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นการรวมกลุ่มของยี่สิบเอ็ดเศรษฐกิจ ไม่ใช่คำว่าประเทศเพราะว่าคำว่าประเทศเนี่ย ใช้ไม่ได้เนื่องจากจีนนั้นมีนโยบาย หนึ่งประเทศ
อาครับ
นะครับ ก็คือฮ่องกงกับทางด้านไต้หวันทางจีนบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจจึงเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เพื่อจะพัฒนา นะครับการค้าเสรีร่วมกัน
อืม
ทางเอเปกเนี่ยจึงมีการประชุมหลวมๆกันว่าเราจะมีการแก้ไขสถานการณ์ลดอุปสรรคต่างๆแต่มันไม่ใช่เป็นข้อตกลงทางการค้าที่เป็นการค้าเสรีนะครับ
ครับ
แต่เป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจแทนเพราะฉะนั้นเขาเลยใช้คำว่าเอเปกซึ่งย่อมาจากคำว่าเอเชียแปซิฟิกหมายถึงประเทศในเอเชียและประเทศในทะเลแปซิฟิกนะครับ และใช้คำว่า Economic Cooperation นะครับจึงย่อว่า เอ พี อี ซี เพราะเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับ
อืม
แต่ไม่ได้เป็น เอฟ ที เอ คือ Free Trade Agreement
อา
หรือ Free Trade Area
ครับ
ดังนั้น เอเปก จะเป็นความร่วมมือเศรษฐกิจและก็หวังว่าจะมีการพัฒนาให้เป็นเขตการค้าเสรีของ ยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจ นะครับซึ่งมันยังไม่เกิดนะครับมันยังไม่เกิดสักทีแต่เป็นความร่วมมือว่าจะตกลงพัฒนาร่วมกันยังไงจะลดอุปสรรคก็เป็นทวิภาคีไปแต่ยังไม่ใช่ทั้งยี่สิบเอ็ดเศรษฐกิจก็เลยทำให้มีแนวคิดนะครับของสหรัฐอเมริกาในยุคหนึ่งที่บอกว่างั้นเรามาร่วมมือกันดีไหมให้เขตการค้าเสรีก็เรียกว่า ที พี พี
ครับ
Trans-Pacific Partnership ก็เป็นที่มาของการจะรวมกลุ่มการค้าเสรีโดยที่เอากลุ่ม เอเปก เนี่ยเป็นตัวตั้ง
อืม
นะครับและพอถึงจุดหนึ่งนะครับสหรัฐอเมริกาที่เริ่มต้นก็ถอยออกและก็ตอนนี้ญี่ปุ่นก็เป็นแกนและก็มีการคุยกันอยู่ว่าใครจะร่วม ที พี พี บ้างซึ่งไทยยังไม่ได้ร่วมนะครับ
ครับ
แต่ในการประชุม เอเปก เมื่อประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาก็มีประเทศจีนถือว่า ทำเป็นนะครับ เอฟ ที เอ เอ พี ดีไหมก็คือ เอฟ ที เอ ของเอเชียแปซิฟิก ซึ่งจะเป็นแนวคิดของการร่วมมือกันในการทำเขต เอฟ ที เอ ของยี่สิบเอ็ดเศรษฐกิจซึ่งจีนก็เสนอว่าน่าจะทำแบบนี้นะ แต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้าของทั้งสองเรื่องนะครับก็คือ
อืม
ที พี พี หรือว่า เอฟ ที เอ เอ พี ในการสร้างเขตการค้าเสรีในกลุ่มของ เอเปก ยังไม่มีความคืบหน้าอย่างโดดเด่นชัดเจนนะครับแต่ก็มีการร่วมมือกันในของ ที พี พี ไปบ้าง
ครับ
แต่ว่าไทยเองเนี่ยก็ ใช้เวทีของเขตการค้าเสรีคือ อาร์เซป ก็คืออาเซียนบวกหก ที่ผมบอกไป แล้วก็ใช้เวทีของ เอเปก ในการที่จะสร้างขอความร่วมมือโดยทั่วๆไปเป็นเวทีในการหาความคิดเห็นร่วมกันการเจรจาความร่วมกันเพื่อจะเป็นประโยชน์ในระยะยาว
ครับ
และไทยก็เป็นเจ้าภาพในปีนี้ครับนั่นคือที่มาของ เอเปก นะครับเกิดขึ้นสามสิบสามปีไม่ใช่เขตการค้าเสรีเป็นการประชุมร่วมกันของผู้นำและของหน่วยงานต่างๆในประเทศสมาชิก ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
อืม
ในการที่จะพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจร่วมกันครับ
อันนี้เองเป็นถึงหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญเรื่องระบบเศรษฐกิจทั้งของประเทศไทยแล้วก็ของในประเทศในส่วนของ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจด้วยไหมครับอาจารย์
ก็ถ้าถามว่ามันก็อาจจะมีภาพของการที่อาจจะมีโครงสร้างเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
โครงสร้างรูปแบบการปกครองที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
เพราะสังเกตว่าอย่างที่เราคุยกันในต้นรายการว่าสหภาพยุโรปเนี่ยที่รวมกันเป็น อี ยู เขาจึงต้องทำเป้าหมายเศรษฐกิจร่วมกันว่าเศรษฐกิจจะโตประมาณเท่านี้เปอร์เซ็นต์เงินเฟ้อต้องไม่เกินเท่านี้เปอร์เซ็นต์และเขาก็มีรัฐสภาของสหภาพยุโรปแบบนี้ครับมีรัฐมนตรีคลังสหภาพยุโรปแบบนี้เพราะนั่นก็คือสิ่งที่เขาพยายามทำโครงสร้างทางการปกครองโครงสร้างทางการเมืองให้เหมือนกัน
ครับ
เพื่อจะรวมเป็นสหภาพ ซึ่งจะมีรูปแบบของการทำทุกอย่างเหมือนกัน แต่การรวมกลุ่มกันของ เอเปก เนี่ยเป็นกลุ่มความร่วมมือแรกซึ่งยังไม่ใช่เป็น เอฟ ที เอ ด้วยนะครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ย เอฟ ที เอ เองเนี่ยที่เราทำในกรอบของอาเซียนเองหรือเป็นอาเซียนบวกหกเนี่ยก็ไม่ได้มีการที่จะไปก้าวล่วงการปกครองของแต่ละประเทศหรือการทำนโยบายเศรษฐกิจและนโยบายสังคมของแต่ละประเทศ
อืม ครับ
ประเทศไทย กับประเทศในอาเซียนอื่นๆก็มีระบบการปกครองที่อาจจะต่างกันได้มีรูปแบบของการมีเป้าหมายเศรษฐกิจที่แตกต่างกันได้
อืม
มีนโยบายเศรษฐกิจที่อาจจะแตกต่างกันของแต่ละประเทศได้แต่ก็รวมกันเป็นเขตการค้าเสรีได้เพราะเน้นในเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านการค้าลดภาษีระหว่างกัน
ครับ
แต่เอเปกนั้นเป็นแค่กรอบความร่วมมือไม่ได้เป็นเรื่องของการที่จะต้องลดภาษีระหว่างกันเพราะฉะนั้นเอเปกเองเนี่ยในเรื่องอุปสรรคของความแตกต่างของระบบการปกครองความแตกต่างของขนาดเศรษฐกิจจึงไม่ได้เป็นปัญหาอุปสรรคครับเพราะว่าไม่ได้มีข้อตกลงที่จะต้องทำอะไรร่วมกันอย่างเป็นชิ้นเป็นอันจริงจังมากมายในแง่ของการลดภาษีนะครับหรือความร่วมมือใกล้ชิดหรือต้องทำนโยบายเดียวกันในกลุ่มไม่มีครับ
อื มซึ่งอย่างที่อาจารย์ให้ข้อมูลมาเองนะครับว่าเอเปกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเขตเศรษฐกิจที่สำคัญระดับโลกเลยทีเดียวครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าขนาดเศรษฐกิจเนี่ยราวๆรวมกันกว่าสองในสามของมูลค่าผลผลิตมวลรวมของทั้งโลกเลยนะครับอาจารย์ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้เขตพื้นที่เศรษฐกิจของเอเปกเองเนี่ยปัจจุบันเองซึ่งมีความ powerful มากยิ่งขึ้นไหมครับกับอำนาจการต่อรองกับทวีปอื่น
คือผมคิดอย่างนี้นะครับว่า ในการประชุมเอเปกเนี่ยเราจะสังเกตว่า ยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจเนี่ยมีมูลค่าโดยรวมใน จี ดี พี เนี่ยสูงนะครับอย่างน้อย
ครับ
สองในสาม แล้วก็เป็นประเทศชั้นนำของโลกจริงๆก็คือสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นขนาดเศรษฐกิจยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของโลก นะครับและก็เป็นประเทศที่มีความโดดเด่นทางการเมืองระหว่างประเทศสูง
อืม ครับ
นะครับขนาดเศรษฐกิจของโลกประเทศที่สองคือจีน ซึ่งจีนเนี่ยอยู่ในการประชุมเอเปกนะครับเป็นเศรษฐกิจที่มีความเป็นมหาอำนาจทั้งทางด้านเศรษฐกิจอันดับสองของโลกแล้วก็ทางด้านการเมืองระหว่างประเทศจีนมีน้ำหนักสูงขึ้น อันดับสามของเศรษฐกิจโลกเนี่ยคือญี่ปุ่นนะครับอยู่ในเวทีเอเปกเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีบทบาทโดดเด่น สามประเทศที่ผมพูดเนี่ยนะครับ ที่เราพูดคุยกันเนี่ยสหรัฐจีนและญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีขนาดเศรษฐกิจเนี่ย รวมกันเนี่ยโดยประมาณเอาเลขกลมๆนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโลกเกือบครึ่งนึงละ
อืม
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยพอเราใส่อาเซียนเข้าไปอีกเนี่ย อาเซียนมีขนาดเศรษฐกิจประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับพอเราใส่ประเทศอื่นอีกในเอเชียตะวันออกซึ่งเป็นอาเซียนบวกสามอีกประเทศนึงคือเกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็มีขนาดเศรษฐกิจประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะสังเกตเห็นไหมว่าแค่พูดไม่กี่ประเทศเนี่ยรวมกันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโลกละ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการประชุมขนาดเศรษฐกิจใหญ่ๆ
ครับ
มันจะเป็นจุดที่ชี้เห็นว่าเอ๊ะผู้นำเขาคุยอะไรกัน
อ่าใช่ครับ
เขามีอเจนดาในการพูดคุยมีข้อสรุปอะไรกัน มันมีผลต่อการค้าขายการลงทุนและการเคลื่อนตัวของโลกเศรษฐกิจโลกครับ เพราะฉะนั้นเอเปกจึงเป็นเวทีที่หลายคนสนใจ
อืม
ก็จะเป็นเวทีที่เราเห็นนะครับการประชุมในครั้งนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยใกล้กับการประชุม จี ยี่สิบ ที่ บาหลีอินโดนีเซีย นะครับแต่ใน จี ยี่สิบ เนี่ยมันชัดว่าเป็นประเทศที่มีความยิ่งใหญ่ทางเศรษฐกิจ ยี่สิบ อันดับแรก ไทยเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจอันดับ ยี่สิบเจ็ด นะครับถ้าเขาเปิด จี สามสิบ เนี่ยไทยได้ประชุมแน่นอน
ครับ
นะครับแต่ว่าพอเขาเปิด จี ยี่สิบ เนี่ยก็จะมีประเทศในกลุ่ม เอเปก นะครับที่เข้าไปก็มีจีนนะครับมี ญี่ปุ่นนะครับมีเกาหลีใต้แน่นอนแล้วก็มีสหรัฐแล้วก็จริงๆก็มีรัสเซียซึ่งก็อยู่ใน เอเปก เหมือนกันนะครับรัสเซียนะครับซึ่งเป็นขนาดเศรษฐกิจประมาณอันดับสิบเอ็ดของโลกเนี่ยนะครับ แล้วก็มีอินโดนีเซียที่เข้าไปในฐานะของตัวแทนอาเซียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในเวทีของ จี ยี่สิบ เนี่ยคนจึงให้ความสำคัญสูงเพราะว่านี่คือกลุ่มผู้นำเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ของโลกจริงๆ ยี่สิบ อันดับแรกแต่เวที เอเปก ก็จะเป็นเวทีที่ มีการสานต่อและพูดคุย นะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการประชุมที่ใกล้กันมาก นะครับและเวทีเอเปกก็เป็นเวทีที่สานต่อซึ่งจะถ่ายทอดจากแนวคิดที่คุยใน จี ยี่สิบ อาจจะมาถ่ายทอดในเอเปกแล้วก็ไล่เรียงมาในประเทศอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มเอเปกว่าจะมีความร่วมมือมีแนวคิดอย่างไรเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นเวทีที่ทั้งโลกต้องจับตามองครับว่าจะมีข้อคิดเห็นมีทิศทางในการมองเศรษฐกิจหรือในการเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างไรครับ
อืมมุมมองของการประชุมอะครับอาจารย์อย่างที่อาจารย์พูดมาว่าเขาได้มีการนำแนวคิดของ จี ยี่สิบ เนี่ยมาประชุมต่อในเวทีเอเปกซึ่งการประชุมดังกล่าวเนี่ยมีการครอบคลุมในทุกมิติในหลายๆด้านทางด้านเศรษฐกิจอาจารย์พอจะมีในส่วนของแนวกลุ่มในมิติของการประชุมไหมครับว่าทิศทางของการประชุมจะไปในทิศทางไหนหรือว่าการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะครับอาจารย์
ครับคือผมต้องแยกก่อนนะครับว่าการประชุมเอเปกกับการประชุม จี ยี่สิบ เนี่ยมันก็มีเรื่องคนละเรื่องที่อาจจะ อยู่ในคนละ agenda หรือหรือในกลุ่มในในมุมมองนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าในการประชุมเอเปกเนี่ยจะต้องนำเรื่องที่
ครับ
จี ยี่สิบ เนี่ย นะครับคุยและมีข้อสรุปหรือมีอะไรต่างๆเข้ามาอยู่ในเวทีเอเปกนะครับ มันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ว่าแน่นอนว่าพอประชุม
อืม
จี ยี่สิบ เสร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะมีแนวคิดบางอย่างที่ถูกสานต่อมาหยิบยกในการประชุมเอเปกก็ได้แต่ว่า การประชุมแต่ละครั้งเนี่ย มันเป็นการประชุมที่เจ้าภาพเนี่ยจะกำหนด agenda
ครับ
หรือเรื่องที่อยากจะคุยในกรอบของเจ้าภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแรกเนี่ยที่เราจะเริ่มต้นก่อนไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพครั้งที่สอง
ครับ
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราเป็นประมาณปี สองพันสาม คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งก็คือ สิบเก้า ปีที่แล้วนะครับ เพราะเอเปกเนี่ยเปิดมาทั้งหมดเนี่ยสามสิบสามปีไทยเป็นเจ้าภาพสองครั้งแล้วเนี่ยก็แสดงว่าเราเองก็ถือว่าเป็นประเทศเจ้าภาพที่เรียกว่าเป็นครั้งที่สองละก็ถือว่าเป็นสมาชิกเก่าแก่ต้นๆนะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยไทยเองจึงหยิบยกประเด็นที่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญของโลกคือคำว่า Open Open ก็คือการเปิดกว้างความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดมากกว่านี้คือไทยก็เปิดประเด็นว่า Open
ครับ
เพราะมันก็อาจจะเป็นประเด็นของธีมที่ไทยตั้งประเด็น Open คือเราจะสร้างความร่วมมือกันมากขึ้นได้อย่างไร ซึ่งแน่นอนนะครับว่าภาครัฐเวลาคุยในระดับผู้นำเนี่ย เราก็คงจะต้องดูนะครับว่าภาครัฐจะหยิบยกเรื่องอะไรซึ่งผมไม่ได้ทราบว่าภาครัฐเขาจะทำอะไรบ้างแต่ว่าแน่นอนอาจจะยกความใกล้ชิดที่มากขึ้นจะต้องเอา เอฟ ที เอ เอเปกมาคุยใหม่ไหมหรือจะทำอะไรที่ให้ความสัมพันธ์มีมากขึ้นเราจะเปิดกว้างเปิดรับให้มีการพัฒนาอย่างไรผมเชื่อนี่คือ
อืม
agenda หลักที่เราพูดคำว่า Open
ครับ
คำที่สองคือคำว่า Connect นะครับก็คือการใช้ว่า Open แล้วเนี่ยนะครับเปิดความสัมพันธ์แล้วเนี่ยมันจะต้อง Connect คือเชื่อมโยงกันเพราะการเชื่อมโยงกันเนี่ยมันคงจะต้องเชื่อมโยงให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น
ครับ
ความร่วมมือระหว่างเอเปกน่าจะทำให้เป็นรูปธรรมใกล้ชิดกันมากขึ้นซึ่งก็ต้องดูว่าที่ประชุมจะคุยยังไงและคำสุดท้ายที่รัฐบาลไทยใช้คือคำว่า balance นะครับคือการสร้างสมดุล นั่นหมายความว่าสมดุลเนี่ยที่มันห่างหายกันไปเช่นความเหลื่อมล้ำ นะครับความไม่มั่นคงด้านอาหารพลังงานความเหลื่อมล้ำรายได้การเติบโตของการพัฒนาที่ไม่เท่าเทียมกัน
อืม
การที่สมดุลของสิ่งแวดล้อมไม่มีเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็น agenda ที่ผู้นำ เอเปกอาจจะหยิบยกมาคุยเพราะฉะนั้นการที่เราเปิดคำว่า Open Connect Balance เนี่ยผมว่าเป็นประเด็นที่ ค่อนข้างจะกว้างและครอบคลุมและทันสมัยเพราะว่าคำว่าสมดุลเนี่ยหรือว่าคำ balance เนี่ยมันคือสิ่งที่เป็น agenda ของโลกที่คุยกันก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
เพราะว่า climate change หรือภาวะโลกร้อนเนี่ยมันเป็น agenda ที่คนรุ่นใหม่และก็ทุกคนห่วงใยเพราะว่าโลกร้อนขึ้นและทำให้เป็นที่มาของภาวะ น้ำท่วมภัยแล้งอย่างมากมายในโลกใบนี้และมันครอบคลุมไปทั้งโลกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้การหยิบยกเรื่องเกี่ยวกับทางด้าน balance สมดุลอาจจะถูกหยิบยกขึ้นมามาก
ครับ
นะครับอาจจะเป็น agenda หนึ่งแต่ความเชื่อมโยงกันการเปิดกว้างระหว่างกันจะทำอย่างไรและไทยก็หยิบยกกรณีพิเศษขึ้นไปก็คือเราก็ชูประเด็นคำว่า บี ซี จี
อ่า โอเค
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเองเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมการค้าการลงทุนการรวมตัวทางเศรษฐกิจนะครับและก็ในเรื่องของการเชื่อมโยงในเรื่องของทางด้านอนาล็อกดิจิทัล การเติบโตระหว่างกัน นะครับสร้างความพัฒนาร่วมกันตลอดจนการสร้างความสมดุลทางด้านสิ่งแวดล้อมความมั่นคงอาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ย จึงทำให้เราหยิบยกประเด็นพิเศษขึ้นมาซึ่งไทยชูประเด็นนี้ในการพัฒนาประเทศก็คือ บี ซี จี คือเศรษฐกิจชีวภาพ Bioeconomy เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy และเศรษฐกิจสีเขียวคือ Green Economy
อืม
ซึ่งบางทีผมได้ยินมาว่าเอ๊ะบางคนเขาอาจจะเห็นว่าเขารู้จักสามคำนะแต่พอมารวมกันเนี่ยเขาอ๋อเข้าใจชัดเจนแล้วว่าคำว่า บี ซี จี เนี่ยพอรวมกันมันก็คือสามคำที่เป็น agenda ของโลกอยู่ก็คือ Bioeconomy
ครับ
Circular Economy แล้วก็ Green Economy นะครับเพราะฉะนั้นไทยก็จะเปิดโอกาสในการหยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยความร่วมมือระหว่างกันการส่งเสริมให้คนเข้าใจว่ามาลงทุนในไทยเราส่งเสริมเรื่องแบบนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับว่าทั้งโลกคงจะคุยกันในเรื่องที่เป็น agenda ของโลกอยู่คือสิ่งแวดล้อม ความมั่นคงระหว่างประเทศการเมืองระหว่างประเทศอะไรต่างๆอาจจะถูกหยิบยกมาพูดคุยครับคงต้องตามนะครับว่าเป็นไงครับ
อืม จากที่ข้อมูลอาจารย์พูดมาครับว่าประเทศไทยเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพนะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมารวมไปถึงนะครับการที่เพิ่งผ่านในส่วนของสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เอง ซึ่งในรอบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งการประชุมที่ได้พบปะหรือว่าพบหน้ากันนั่นเองนะครับ ผมอยากจะถามถึงในส่วนของประเทศไทยมันจะมีข้อดีหรือว่าผลดีต่อระบบประเทศเศรษฐกิจประเทศอย่างไรบ้างครับอาจารย์
คือเราคงต้องบอกนะครับว่าการประชุมเอเปกในรอบนี้เนี่ยเป็นการประชุมที่เป็นลักษณะของ face to face
ครับ
นะครับและการประชุมในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความบังเอิญ อย่างมากที่การประชุม จี ยี่สิบ ก็เกิดขึ้นที่บาหลีอินโดนีเซีย
อืม
ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศเขาเรียกว่า emerging market นะครับหรือประเทศที่เกิดใหม่หรือมีความเติบโตที่โดดเด่นเนี่ย คืออินโดนีเซียเนี่ยเป็น ประเทศที่อยู่ในกลุ่ม จี ยี่สิบ ประชากรเยอะสองร้อยกว่าล้านคนนะครับเป็นประเทศที่มีการลงทุน จากการลงทุนในต่างประเทศเข้าไปหลังๆสูงมากเป็นประเทศที่ถูกคาดหมายว่าในอนาคตจะเป็นประเทศหนึ่งในสิบหรือว่าหนึ่งในห้าของโลกนะครับ
โอ
เพ้ราะฉะนั้นการประชุมที่เกิดขึ้นในบาหลี เป็นอาเซียน เสร็จเคลื่อนตัวมาที่เอเปก นะครับในการประชุม ที่ประเทศไทย
ครับ
ดังนั้นนี่มันเป็นพลังหรือเป็นภาพลักษณ์ที่เห็นว่าโอ้แสดงว่าเวทีอาเซียนนี่เด่นนะ มันทำให้ไทยซึ่งเป็นแกนนำสำคัญและเป็นจุดกึ่งกลางในอาเซียนประเทศ จึงมีความโดดเด่นในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
และมีความโดดเด่นในแง่ของการพูดถึงอาเซียนแต่พอการประชุมเอเปกในไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นในไทยและเราเปิดประเทศในการท่องเที่ยวพอดี ผู้นำมาแม้ว่าจะมาไม่ครบนะครับผู้นำสหรัฐไม่มาแต่ว่ามันก็ทำให้คนจะต้องมาติดตามเพราะนี่คือเวทีแรกที่มีการพบปะพูดคุยในของเอเปกที่เจอแบบ face to face เจอตัวต่อตัวเพราะมันคลายจากจากจากสถานการณ์ของโควิด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนักข่าวก็จะ move เคลื่อนตัวจากอินโดนีเซียวิ่งต่อที่ประเทศไทยก็จะทำสารคดีประเทศไทยทำข่าวประเทศไทยมีคนติดตามนะครับมีนักลงทุนเข้ามานักธุรกิจเข้ามาการประชุมขนานของผู้นำเอเปกก็จะมีการประชุมผู้นำธุรกิจที่เรียกว่า เอเปก ซี อี โอ Summit ซึ่งก็จะประชุมกันในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ควบคู่ไปกับการประชุมของภาครัฐนะครับเพราะเวทีเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อไทยในแง่ของหนึ่งเสริมภาพลักษณ์
ครับ
สองนักข่าวมาทำข่าวประชาสัมพันธ์จะได้เป็นผลพลอยได้ในการท่องเที่ยวและอาจจะมีการประชุมกันในระดับทวิภาคีระหว่างผู้นำภาครัฐกับผู้นำเอกชนในการพูดคุยกันในเรื่องของการส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกันแน่นอนนะครับว่าคนที่เข้ามาประชุมก็จะมีเม็ดเงินหมุนเวียนในการจับจ่ายใช้สอยเพราะว่าแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ย เขานอนโรงแรมนะครับบางทีก็เช่าทั้งชั้นเช่าห้องที่มีราคาสูงการจับจ่ายใช้สอยในกลุ่มที่เป็นนักธุรกิจหรือว่ากลุ่มผู้นำเนี่ยการใช้จ่ายสูงมาก
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นอะไรที่ มี ประโยชน์ต่อประเทศไทยแน่ๆทั้งในแง่ของการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ประเทศในแง่ของการสร้างโอกาสทางธุรกิจต่างๆนะครับ
และในภาคส่วนของอุตสาหกรรมล่ะครับอาจารย์หลังจากที่มีการประชุมหรือว่าถัดจากการประชุมออกไปแล้วเนี่ยภาคอุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับ บี ซี จี เองเนี่ยต้องมีการปรับตัวหรือว่าเตรียมความพร้อมในการรับมือเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
จริงๆเราต้องแยกนะครับว่าผลการประชุมเอเปกเนี่ยเราคงต้องดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
เราคงต้องติดตามดูระหว่างทาง ก็ต้องมองว่าการประชุมเอเปกจะมีความคึกคักแค่ไหน นะครับจะมีการติดตามนะครับข่าวสารของทั้งโลกมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่จะใช้วัดประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับทางเศรษฐกิจไทยนะครับและตลอดจนในเรื่องของการปรับตัวของภาคธุรกิจไทยหรือภาคสังคมไทย การประชุมเอเปกในครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่น่าแปลกใจมากจุดหนึ่งก็คือจากข่าวคราวที่ออกมาตามสื่อต่างๆเนี่ย มีประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยซึ่งไม่ได้อยู่ในกลุ่มเอเปกแต่เข้ามาสังเกตการณ์แล้วก็มี ผู้นำและก็มีทีมงานเข้ามาเป็นหลักหลายร้อยคนจนถึงพันคนเนี่ยนะครับ เพราะแสดงว่าเวทีเอเปกกับประเทศไทยเนี่ย ก็จะเป็นจุดที่นานาชาติให้ความสนใจนะอย่างน้อยซาอุดิอาระเบียซึ่งเปิดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับไทย ในช่วงที่ผ่านมาในรอบปีนี้นะครับเขาก็ให้ความสนใจในเวทีนี้ ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็คงจะเห็นว่าการลงทุนของต่างชาติโดยเฉพาะยิ่งจากตะวันออกกลางโดยเฉพาะยิ่งยิ่งซาอุดิอาระเบียเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็เดินทางระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียในการสร้างความสัมพันธ์ร่วมกันและจะมีการค้าการลงทุนร่วมกันมากขึ้นนะครับ มันก็ทำให้ตัวธุรกิจไทยเนี่ยจะได้โอกาสในเรื่องของการรับนักท่องเที่ยว
อืม
รับการลงทุนทางตรงและก็ส่งออกไปยังประเทศอื่นๆที่อยู่ในกลุ่ม เอเปก หรือที่เข้ามาร่วมประชุมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มธุรกิจ บี ซี จี เนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจที่เป็นอนาคตของโลกที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมและเป็นอนาคตที่ประเทศไทยให้ความสำคัญในเชิงนโยบาย
ครับ
ดังนั้นก็อาจจะมีกลุ่มธุรกิจต่างชาติที่เข้ามาลงทุนร่วมกับคนไทยในการทำทั้ง B ทั้ง C ทั้ง G หรือกลุ่มธุรกิจไทยที่เห็นว่า บี ซี จี เป็นโอกาสทางการค้าขายส่งออกก็จะได้ลงทุนด้วยความมั่นใจนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกมันคงมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในสังคมไทยในเศรษฐกิจไทยแต่จะมีไปมากน้อยแค่ไหนคงต้องรอดูผลการประชุมนะครับ
อืม อย่างที่ทราบกันดีครับ การประชุม เอเปก เนี่ย เราต้องมีการติดตามนะครับในเรื่องของการร่วมมือในการสร้างระบบทางการค้าการลงทุนที่ยั่งยืน รวมไปถึงนะครับการให้บริการการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ รักษาสิ่งแวดล้อม รวมถึงความมั่นคงทางชีวภาพต่างๆ ที่แต่ละประเทศเนี่ยที่ได้มาประชุมในประเทศไทยในครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ที่มาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
อย่างที่ทราบกันดีนะครับคุณผู้ฟังในการติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับการประชุม เอเปก เองนะครับเราต้องมาดูนะครับแล้วก็เป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับคนไทยทุกคนนะครับก็ต้องมีความร่วมมือในการเป็นเจ้าภาพแล้วก็ผลักดันในภาคส่วนของเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคเอกชนภาคประชาชนนะครับไปจนถึงกระทั่งในส่วนคณะทำงานเองเจ้าหน้าที่ในระดับสูงรัฐมนตรีแล้วก็ผู้นำเขตเศรษฐกิจต่างๆนะครับที่พร้อมกันในการที่จะมาประชุมในประเทศไทยครั้งนี้อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องมีการติดตามข่าวสารแล้วก็ติดตามเทรนด์ในการลงทุนเศรษฐกิจต่างๆในประเทศต่อไปนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพลนิบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือในภูมิภาคทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก หรือ เอเปก สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย ร่วมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี ให้การต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุม และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ด้วยรอยยิ้ม ความเอื้อเฟื้อ และความจริงใจ ให้สมกับที่ได้รับการขนานนามว่า สยามเมืองยิ้ม
See you soon.
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนครั้งที่ สามสิบสี่ และการประชุมสมัชชาสมาพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด มีผู้เข้าร่วมการประชุมจากประเทศภาคีสมาชิกสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนจำนวน สิบ ประเทศ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร